สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนจะไปกางเต็นท์นะคะ กันที่อุทยานแห่งชาติหาดวนกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เมื่อกี้นะคะเราไปรับประทานอาหารกลางวันกันที่ร้านส้มตำคลองวาฬค่ะ เป็นทางผ่านนะคะที่จะไปอุทยานแห่งชาติหาดวนกรค่ะ ก็เราสั่งไปทั้งหมด 4-5 อย่างเนาะ คือราคาไม่แพงแล้วก็อาหารรสชาติดีมาก คือเราก็ทำตาม step เดิมเลยก็คือการ search Google นะคะ แล้วก็เข้าไปดูว่าร้านไหนเนี่ยมีเรตติ้งที่แบบคนคอมเมนต์เยอะ แล้วเรตติ้งอยู่ในระดับแบบโอเค เราก็จะเลือกไปทานร้านนั้นกัน คือโดยรวมร้านนี้โอเคเลยค่ะ ประทับใจแล้วก็ 4-5 อย่างเนี่ย คือราคาไม่แพงเลย 345 บาทเท่านั้น คือดีมากแนะนำค่ะ แล้วก็อาหารเขาว่าแซ่บแล้วก็สดใช้ได้นะ ส้มตำก็โอเค
สะอาดด้วย
แล้วก็มีความสะอาดด้วยค่ะ ร้านก็น่านั่งด้วย ยังไง แวะทานกันได้นะคะ อุ้ย เป็นค่าเข้านะคะ คนละ 20 บาท แล้วก็ค่ายานพาหนะ 30 บาท แล้วก็มีป้ายตัวเนี้ยที่แบบว่าบอกว่าเราผ่านจุดคัดกรองของเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะ แล้วก็จะไปดูกันว่าค่ากางเต็นท์คนละเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนนะ ไปชำระค่ากางเต็นท์กัน นี่ห้องสุขาเข้าไปแถวๆนี้แหละ ข้างๆ ไป มีตู้ไปรษณีย์ด้วย ใครจะส่งไปรษณีย์จากที่นี่กัน
สองคนครับ
สองคน เฮ้ย
60 บาท
มีดำน้ำใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ มีเรือ
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ต้องจองปะคะ
64
ต้องจองโทรจองคิวอะค่ะ
นะครับ
เบอร์ที่โทรเบอร์นี้
เออ อันนี้อยู่หน้าอะไรนะครับ
98ค่ะ
หน้า98
ค่ะโทรติดต่อเบอร์นี้ค่ะ มา
ก็คือถ้าจะไปวันนี้ก็โทรจองวันนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
วันนี้
ไม่ทันละมั้ง
น่าจะไม่ทันแล้วอะค่ะ
อ๋อแล้วรอบเขาต้องกี่โมงอะครับ
เช้าเช้า
แล้วแต่อะค่ะเขาจะมีเป็นกลุ่มเรือออกแบบขั้นต่ำ8 คนนะคะ
ขั้นต่ำ8คน
อ๋อ แต่พรุ่งนี้น่าจะพอมีเดอะแก๊ง
โอเค
น่าจะมีเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดยาวด้วย
ออก ใช่
ใช่
คนละเท่าไหร่นะคะ
600ค่ะ
โอเคครับนี่ครับ
ลองโทรไปติดต่อพี่เขาก่อนนะคะ
ได
ได้ครับ
พี่เขาจะดูแลเรื่องดำน้ำ
้
ได้ครับ
อ๋อ
อืม ถือดิ
ติดต่อดำน้ำดูปะการังคุณส้ม
ถือดิ
ตอนนี้ก็ ตกกลางคืนแล้วนะคะ เราไปอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็จะรีวิวอุทยานแห่งชาติวนกรคร่าวๆเลยแล้วกันนะคะ คือเรามาแบบก่อนวันหยุดยาว คนก็เลยจะไม่เยอะมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้คาดว่าเป็น วันหยุดยาวเนี่ย ก็จะมีคนทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เข้ามาอุทยานเนี่ย โดยรวมบริเวณหาดอะคือมดมันค่อนข้างจะเยอะพอสมควร ไม่พอสมควรแหละ เยอะมาก คือถ้าใครเนี่ยไม่ชอบมดก็ไม่ค่อยแนะนำ ไม่ชอบความตัวเหนียว ไม่ชอบอากาศที่แบบไม่มีลมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แนะนำที่นี่นะคะ
คือ มดแม่งเยอะเกินเบอร์ไปมากจริงๆเยอะเยอะแบบเยอะจริงๆยุงตอนสัก6 โมงเย็นถึงประมาณทุ่ม2 ทุ่มอะไรเงี้ยโอ้โหตัวใหญ่เท่าควาย เท่าควาย ยุงยักษ์ ยุงยักษ์
คือถ้าใครเอาเบบีมา คือไม่ควรเอามา ควรจะครอบมุ้งมาด้วยนะ
อยู่บ้านเถอะอยู่บ้านเถอะ
<laughs>
แล้วก็มดเนี่ย
สารเด็กอะ
รอบๆแม่งเยอะแบบเยอะเป็นรังมดแดงเลยแล้วก็แบบคนเขาทำอาหารไว้แม่งก็แบบเยอะมากเยอะจริงๆเยอะจริงๆขึ้นเต็นท์เข้าไปในห้องนอนด้วยสรุปว่ารุ่นนี้แม่งกันมดไม่ได้ด้วยนะ
เนี่ยรู้ๆ มันกันไม่ได้ทุกรุ่นอะเพราะว่าพี่เต็นข้างๆก็บอกว่า
มดแม่งเข้าไปข้างใน ไม่แต่นี้เราเข้าไป
หมดเข้า
ข้างในเลยอะ
เก็บของแล้วนะคะ เพราะว่า สละเรือละ ใครอยากไปดำน้ำก็เชิญจ้ะ แต่เราไม่ไหวแล้ว อีกอันนึงที่น่าสนใจคือ ที่ล้างจาน กับห้องน้ำที่แบบ
ไม่ห้องน้ำไม่โอเคไม่ค่อยดี ถามว่าสกปรกไหมไม่สกปรกแต่มันแบบมันไม่ดีอ่ะ
เหมือนมันไม่ได้มีคนดูแลเนาะอ่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพาไปรีวิวที่ล้างจาน ระยะทางจาก ที่ล้างจานมาเต็นท์เต็นท์ไปที่ล้างจานโอ้ ถ้าเกิดใครอยู่ตรงนู้นล้างจานไงวะ สุดลูกหูลูกตา นี่เราอยู่แบบใกล้สุดแล้วนะ เราคิดว่าเราใกล้สุดแล้วนะ
อืม
ก็เริ่มแรกเราเข้าไปเนี่ยก็ผ่านด่านตรวจอะไรปกติ ก็คือค่าเข้าเนี่ยตกท่านละ 20 บาท รถยนต์ส่วนบุคคลนะคะ คันละ 30 บาท ก็รวมเป็น 70 บาท แล้วก็ค่ากางเต็นท์นะคะ ตกคืนละ 30 บาท ทางอุทยานเนี่ยเขาก็มี การให้บริการในหลาย ๆ อย่าง เช่น ร้านค้าสวัสดิการก็มีอาหารเครื่องดื่มขาย คือครบค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียวเนาะ คือถ้าใครลืมอะไรมาเนี่ยก็สามารถซื้อได้ที่อุทยานนะคะ ในราคาที่ไม่ได้แพงเลยนะคะ แล้วก็อาหารก็ไม่แพงเหมือนกัน
อร่อยด้วย
อร่อยด้วยรสชาติดีค่ะ ห้องน้ำก็คือเดินนะระยะทางอะค่อนข้างไกล คือเขาก็จะมีห้องน้ำที่แบบอันเก่าและอันใหม่ ซึ่งอันใหม่เนี่ยก็ไม่ได้ใหม่มาก ก็ค่อนข้างโทรมไม่น่าจะค่อยมีคนมาทำความสะอาดนะคะ ฝักบัวอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น DIY นิดนึงเนาะ ห้องน้ำก็คือเราเป็นคนไม่ชอบห้องน้ำที่มีฝักบัวกับสุขาอยู่รวมกัน เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะอาดสำหรับเราอะนะ แต่บางคนอาจจะโอเค แต่สำหรับเราเรายังไม่ค่อยชอบตรงจุดนี้นะคะ อีกจุดหนึ่งที่คิดว่าอาจจะไม่ถูกใจใครหลาย ๆ คนก็คือระยะทางการเดินจากเต็นท์ไปที่ อ่างล้างจานมันคือมันไกลมาก คือมันไกลมาก ไกลมากมาก 300 เมตรอะแต่ก็คือไกลอยู่ดีเขาไม่ได้มีจุดล้างจานแบบจุดเล็กๆให้อะนะคะบริการดำน้ำดูปะการังคือรอบมันเช้ามาก8 โมงคือตื่นมา กะจะโทรไปออกสักประมาณ10 โมงหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่าเรือเขาออก8 โมงคือยังไม่ได้กินข้าวน้ำยังไม่ได้อาบก็คือไม่ทันก็คือไม่ได้ไป แล้วประเด็นสำคัญเลยที่คนผู้ชายคนนี้เขารับไม่ได้เลยก็คือที่เนี่ยมดเยอะมากเยอะทุกอนูทุกจุดกลางตรงไหนก็เจอหลบยังไงก็เจอเจาะถุงได้อะถ้าจะไม่เจอก็คือกลางบนถนนถ้าจะไม่เจอก็คือกลางบนถนน <laughs> คืออันนี้ไม่ได้ล้อเล่นคือมันเยอะจริงค่ะเยอะมากโดยเฉพาะจุดที่ติดริมทะเลอ่ะคือจุดที่ ติดทะเลที่สุดอ่ะ คือวิวสวยจริงนะแต่คือมดอ่ะ เป็นรังอีกอย่างหนึ่งที่ดุของที่เนี่ยก็คือยุงเขาจะมาช่วงตกเย็นประมาณ 5-6 โมงเย็นเนี่ยยุงก็จะมาแล้วก็ตัวใหญ่มากกัดเจ็บมากมาเยอะมากคนนี้บ่นไปประมาณ10 ตลบโอเคแล้วก็มีอะไรอีกอะ ฮะ เขาหมดคำพูดไปแล้วอะ <laughs> คือเราก็เป็นการรีวิวตรงๆอะเนาะไม่ได้อ้อมค้อม เราก็เข้าใจนะว่าที่เนี่ยเป็นอุทยานแห่งชาติเขาก็จะเก็บค่าบริการที่ไม่ได้แบบราคาแพงเขาอาจจะ ไม่ได้สามารถ พัฒนาปรับปรุงอะไรต่างๆได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควรนะคะก็ เข้าใจเขานิดนึงเนาะคือโดยรวมอะวิวเวิลด์อะโอเคนะน้ำไม่ได้แบบใสขนาดนั้นแต่ก็เล่นได้ค่ะแล้วเขาก็มีบ้านพักให้บริการด้วยซึ่งช่วงเทศกาลอ่ะมันก็เต็มเอาแหละประมาณนี้ก็ถ้าใครอยากทดลองก็มาเองนะคะขอจบการรีวิวหาดวนกรเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อกันไปนอนโรงแรมแล้วนะบ๊ายบาย